สิงโตมันทำไมนะลูกที่เราเห็นเมื่อเช้ามันทำไมนะ
ที่เวลาที่เราอยู่
ที่ว่าเราดูในข่าวเมื่อเช้าอ่ะสิงโตมันทำผมยังไงนะ มันทำผมตัดผมหน้าม้าเหรอลูก
เย่
ใช่แล้วมันทำหน้ายังไงนะ <laughs> ตลกมากเลยใช่ไหมลูก
แล้ว แล้ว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 ถ้าเกิดสิงโตเจ้าเขียว
แล้ว เสียงสิงโตที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
น้องทำมาทางนี้
อ่าแล้วมันทำผมไงผมมันจะฟูใช่ไหมเหรอโอ้ผมฟูแล้วมันก็ดุมากใช่ไหมครับ
เนี่ย ดุมาก
อืมแต่ว่า
แต่ แต่มันมีตัวเมียด้วยตัวเมียชื่อว่าไทเกอร์
โอ้ อ๋อตัวเมียชื่อไทเกอร์ตัวผู้ชื่อไลออนน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อ
ของแต่คือมันจะไม่มีผมใช่ไหม
ใช่ครับ ไทเกอร์ตัวมันจะลายลาย แล้วสิงโตอ่ะ
ผมยังมีผมด้วย
โอ้มีผมด้วย
ผมฟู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 เลย
ใช่ผมฟูแต่ว่าเมื่อเช้าเราเจอสิงโตอยู่ในทีวีมันทำผมยังไงนะ
เย้
ค่ะทำผมหน้าม้าเหรอลูก
ใช่ปวดหน้ามา
แล้วตลกเลยนะ <laughs> ตลกตลกเลย แล้ว แล้วน้องยีนเคยไปเที่ยวสวนสัตว์ที่ไหนนะ
ที่กรุงเทพอ่ะ
โอ้ที่กรุงเทพเลยเหรอใหญ่ไหมครับสวนสัตว์
ใหญ่ครับแต่ว่ามี
โอ้ใหญ่ แต่ว่า
ปูยักษ์ด้วยนะ
มีอะไรนะ
แต่ว่ามีปูยักษ์ด้วย
มีฮิปโปยักษ์ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้น่ากลัวจังเลยแล้วหนูกลัวไหมลูก
แต่เรามีแอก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 
อันนี้เสียงตัวอะไรครับ
ที่ปูยักษ์
ฮิปโปมาทำเสียงนี้นะแย่แย่
แอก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 
แล้วเสียงของช้างอะ
เงี้ยว
ไม่ใช่แล้วมั่วแล้วคุณกรวิทย์ เอาแล้วเสียงของม้าล่ะ เอาอันนั้นมันเสียงคนขำแล้ว เอาแล้วเสียงของเป็ดกาบอะ เป็ดทำเสียง
กาบกาบกาบ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ฝาจ่องแล้วมันพี่วิ่งแล้วนะฝาดีดาดักเวดาวันเด โฮเฮเฮฝาดีดาดักเวดานั้นน่ะ ไอเพลงนั้นน่ะ
อ๋อเพลงเป็ดอะเหรอลูก
เพลงเป็ดที่อยู่เหมือนกันข้าง A C D F G
อ๋อ
แล้วหนูทำและหนูจะฟังและหนูจะเสียงและหนูจะร้องเสียงตัวอย่างให้ดูนะ
แล้ว อ่ะร้องยังไงลูก
เอียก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 